ตักแก่ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ได้เวลา แดงลูกทัดทอดขมิ้นทุกคน โรยขมิ้นในน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ทอด น่าว่าหรอยจริงทุกคน ทอดให้กรอบสักนิดนะ เคี่ยวให้กรอบๆ เลย เรื่องอื่นไม่รู้ ตอนนี้หอมขมิ้นมากเลย น่าว่าหรอย ไอ้ที่เห็นดำๆ นั่นไม่ใช่ไหม้นะ แสงไฟ <laughs> แสงไฟ แสงไฟทำให้แลดำทุกคน ไม่ได้ไหม้นะคะ เดี๋ยวทอดชุดใหม่ โอ้ย โอ้ย มีความเป็นแม่ผีเรือนอย่างแรง โอ้ย จูดแล้วโห โอ้ ไม่หมด ไม่หมดค่ะ เหลือสองตัวเลย เอาไปทอดทีหลังสองตัวนี้ เพราะว่าน้ำมันไม่ทั่วปลา มันสิชูซะว่ะ หอมมากทุกคน ค่ะ นี่เอาพอสุก พอสุก อ่ะ ว่ามาเลย หรอยไหม พันพรือมั่ง มีรสชาติไหม
รสชาติปลาแดง
รสชาติเหมือนปลาแดงเลย อ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยซ่าเลยใช่ไหม เนื้อปลาจืดๆ พันนั้นเนาะ
ซ่าหวาสักนิด
อ๋อ ซ่าหวาปลาแดงสักนิดนะคะทุกคน ไอ้ที่ทำให้ซ่าหวาปลาแดงนี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะขมิ้นไหมนะ แต่ก็เนื้อปลาแสดงว่าซ่าหวาปลาแดงสักนิด อ้ำ รสชาติคล้ายๆ เนื้อปลาแดงเลยนะ แดงลูกทัดทอดขมิ้นทุกคน แบบกรอบมากกับนิ่มมาก สองสูตรนะคะ